โอ้แม่สาว น้องเป็นดาวดวงใหม่ ช่างโสภา วิไล ลูกสาวใคร ลูกสอนจ้า แม่คุณคนสวยพี่จะมาช่วยนำพา รับรักพี่เถิดนา วันนี้เรามา รักดู
วาสนา พี่ได้มา ดนใจ เป็นลูกสาวชาวไทยผู้ที่ได้เรียนรู้ พี่คนดี ยังจะมี ศัตรู เราร่วมกันกตัญญู จึงได้เป็นคู่ รักกัน
รักพี่จริงใจก็กลัวว่าใครเป็นบุญทุ่ม
รักพี่คนเดียวก็เกินคุ้มเพราะพี่เป็นหนุ่มสร้างสรรค์
เมื่อดังมอนที่ชอบซดน้ำตา
กลัวพี่จะอยู่ไม่นานเมื่อรถหวานไม่มี
พี่เป็นชายไม่มีใจโสมมพี่หวังชื่อนอนชมไม่เอาอารมณ์คอยย่ำยี
เป็นแฟนพี่ก็ถือว่าน้องโชคดี ญี่ปุ่นขอฝากไมตรีเอาไว้ ไม่ ร้อยดา
รักพี่จริงใจก็กลัวว่าใครเป็นบุญทุ่ม
รักพี่คนเดียวก็เกินคุ้มเพราะพี่เป็นหนุ่มสร้างสรรค์
เมื่อดังมดที่ชอบซดน้ำตา
กลัวพี่จะอยู่ไม่นานเมื่อรถหวานไม่มี
พี่เป็นชายไม่มีใจโสมมพี่หวังชื่อนอนชม
มาถึงก็เที่ยวเลยเนาะ
ไม่เอาอารมณ์ไม่ย่ำยี
เป็นแฟนพี่ก็ถือว่าน้องโชค ญี่ปุ่นขอฝากไมตรีเอาไว้ไม่มี รอยร้า
ฉันรักเธอนะ
และจบคู่สาวดาวคู่เดินเนื้อคู่กันแล้วก็ยังไม่คาดแคล้วกันครับ
ขอโทษด้วยนะ ที่พอดีฉันเนี่ยมือไวใจเร็วไปหน่อยนึงเห็นคนสวยๆไม่ค่อยได้เลย เธอชื่ออะไรเหรอ
ชื่อพยอมจ้ะ
เราชื่อบัวพรมนะ
พี่บัวพรม
คือ จะว่าไปแล้วเนี่ยนะตั้งแต่เกิดมาเนี่ยบัวพรมยังไม่เคยเจอผู้หญิงคนไหนที่หน้าตาสวยเหมือนกับพยอมมาก่อนเลย
พูดแบบนี้มากี่คนแล้ว
นี่เกิดมายังไม่เคยมีแฟนเลยนะเนี่ย
จริงเหรอ
จะมีได้ยังไงก็เมื่อตอนนี้บัวพรมเนี่ยใกล้จะบวชแล้วเหลือเวลาอีกไม่กี่วันที่บัวพรมเนี่ยจะต้องเข้าอุปสมบทบวชเพื่อทดแทนบุญคุณบิดาและก็มารดา
จะบวชแล้วเหรอจ้า
จะบวชแล้วแต่ว่าเกรงเหลือเกินว่าการบวชของบัวพรมในครั้งนี้เกรงว่าพยอมจะเปลี่ยนใจ พยอม พยอมรู้ไหมว่าบัวพรมเนี่ยไม่เคยมีใจให้ใครมาก่อนเลยถ้าหากบ้านแม้นบัวพรมจะขออะไรสักอย่างหนึ่งพยอมเนี่ยพอจะให้บัวพรมได้หรือเปล่า
จะขออะไรพยอมเหรอจ้า
ก็อยากจะขอให้พยอมเนี่ย รอได้ไหมรอให้บัวพรมสึกออกมาก่อนและเราสองคนค่อยมาแต่งงานกันจะได้ไหม
รักพยอมจริงหรือเปล่าล่ะ
ก็รักจริงอะสิรักจริงหวังแต่งด้วยนะรู้หรือเปล่า
งั้นพยอมจะรอจ้ะ
ถ้าหากบ้านแม้น พยอมเนี่ย ตัดสินใจที่จะรอนาคบัวพรมแล้วเราก็เอาอย่างนี้ไหมเพื่อเป็นการยืนยันสัญญาระหว่างเราสองคน เพราะหากบ้านแม้ว่าบัวพรมบวชไปบัวพรมจะรู้ได้ยังไงหรือว่าพยอมจะไม่เปลี่ยนใจจากบัวพรมถ้าอย่างนั้นเราสองคนมาสาบานกันไหมว่าเราสองคนจะเป็นคู่บุญคู่บาปร่วมกันตลอดทุกภพทุกชาติไป
บัวพรมครับสาบานกับพยอมจะขอเป็นคู่บุญคู่บาปกับทุกชาติไป
พยอมสาบาน
งั้นเรามาสาบานพร้อมกันเลยนะ หากว่าแม้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภายสถานที่นี้จงเป็นพยานข้าพเจ้าบัวพรมพร้อมพยอมจะขอสาบานรักต่อกันนับตั้งแต่วันนี้ไม่ว่าชาติหน้าหรือชาติไหนข้าพเจ้าบัวพรมและพยอมจะขอเป็นคู่บุญคู่บาปร่วมกันตลอดไป
ต่างคนต่างสาบาน
สาบานอยู่คนเดียวไม่เห็นพยอมสาบานบ้างเลย
พี่บัวพรม พยอมมาขอสาบานว่าพยอมเนี่ยจะเป็นคู่บุญคู่บาปกับพี่บัวพรมตลอดไปจ้ะ
แค่นี้พี่ก็พอพอใจแล้วก็สบายใจแล้วพี่ให้สัญญานะอีกไม่นานพี่สึกเมื่อวันใดพี่จะรีบเก็บเงินเก็บทองไปขอพยอมมาแต่งงานนะ
พูดจริงนะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยเดี๋ยวจะให้ คนไปเชิญมางานบวชด้วยนะ
ได้จ้ะ
สัญญานะต้องมางานบวชพี่นะ
สัญญา
รักเอ่ยเคยพิรม เอ่ยชมพี่ ต้องจาก มิ่งมิตร เอิงเอย พิษสมัย สัญญาแล้วนะห้ามผิดคำสัญญาโดยขาดเลยเข้าใจไหม
พยอมสัญญาจ้ะพี่บัวพง
สัญญาดี ห่วงน้องนงครานเอ๋ยสวานใจ พี่นี้ไม่รักใคร แต่ต้องไกล
พยอมรอนะ
ไปก่อน ห้ามไปมีคนอื่นนะเข้าใจไหม
ไม่มีหรอก
สัญญากับพี่แล้วนะ
สัญญา
พี่เนี่ยบวชไม่นานหรอกนะบวชแค่ สามสิบพรรษาเท่านั้นเอง
สามสิบพรรษากลับมาฉันแก่พอดี
รอเล่นพี่รอเล่น
รักนี้
จะไป
ต้องมาจาก รักลา
ไม่อยากไปเลยอะ
จงจำไว้ ใบ หน้า เอ่ยน้องนี้
ก่อนไปเนี่ยขอจูบมัดจำสักทีได้ไหมอะ
ไม่อายเขา
อายทำไมล่ะคนเยอะแยะน่ะ
ก็ยอดคนเยอะแยะนี่แหละถึงอาย พี่จะทำกับใครแบบนี้
โชคดีนะเอาไว้เรามีโอกาสเจอกันนะ
ต่างคนต่างให้สัจจะสัจจะ งานบวชพระนาคบัวพงครับพยอมจะเป็นคนไปถือหมอน